หลังจากหมอลำบอยเอาปลามาลงปล่อยในไฮ่นา สิไปส่องเบิ่งมันซะก่อน มันสิอยู่ดีสบายบ่ สิเอาเหยื่อไปให้มันก่อนพี่น้อง นี่ ปล่อยลงไฮ่นาไฮ่นี่ล่ะพี่น้อง นี่หลังจากคันแทขาดเทื่อนึงแล้วก็ปล่อยลงอีกเที่ยวสอง ปล่อยสองเที่ยวแล้ววันเถาะ นี่ อุ้ย จะแม่นฮู้จักความคักแน่เบิ่งแน่ พุ้น ได้ยินเสียงข่อยมันละพากันมาแล้ว พุ้น เบิ่งดูพี่น้อง พุ้น แต่ว่ามันก็บ่ทันโตใหญ่ปานใดดอกนี่ เบิ่งแน่ ระวังอย่างเดียวคือระวังน้ำท่วมเท่านั้น นี่ห้วยอยู่นี่แม่นบ่นี่ นี่ห้วยอยู่ซื่อนี่แม่นบ่ บาดนี้คันยามน้ำมามันสิลวดไปเบิดเลยเด้พี่น้องนี่ สิลวดไปหมดขาวจากภาคเลย มิฉะนั้นเฮาต้องระวัง อย่าให้น้ำมาท่วม คันน้ำมานี่เฮาก็หาแนวมาล้อมดีๆ แต่ว่าจักสิทันบ่ทันปีนี้ คันพายุเข้านี่ก็ท่วมไวแท้ๆ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้ห้วยพี่น้องนั่น ห้วยเห็นบ่ นี่เฮาก็สิเกียเหยื่ออันลงใส่ในนี่ได้พี่น้องนี่ ลงใส่ในป่าเขาเลยนี่ มันก็สิมาโลด เลี้ยงปลาในนาข้าว ปลูกเห็ดบนคันนา เลี้ยงปลาในนาข้าว บุ้ย มาคล้องจองกันดีแต่นี่ไหม นี่อันนี้ปลูกเห็ดในคันนา อันนั้นสิเป็นแมวดอกนั่นน่ะ นี่ปลูกเห็ดในคันนา เลี้ยงปลาในนาข้าว อันนี้เป็นโครงการของหมอลำบอยนะ นี่ก็สิมีแมวมาเฝ้าซุมื้อพี่น้อง เลี้ยงแมวไว้นา ให้มันมาเฝ้า เฝ้าหนู เพราะว่าหนูหลายเด้ หนูมันสิมากินมากัดกินฮาก อันนี้ฮากต้นยาง ฮากใบข้าวใบหยังนี่ มันสิหนูมากัดกิน ก็ต้องเลี้ยงแมวไว้ เขี่ยเหยื่อจักบาทก่อน พี่น้อง เอิ้นมันก่อนบัดนี้ โอ้ ยังอยู่ดอกไว้เฮ้ยเนาะ ยังอยู่ดอก โอ้ หลายคักพี่น้องนี่ ปล่อยบ่แม่นหน่อยๆ เนาะ พี่น้องถามหมอลำบอยว่าได้พันธุ์กุ้งมาแต่ไส พันธุ์ปลามาแต่ไส ธวัชชัยพันธุ์ปลาพี่น้อง อันอยู่เมืองอุดรธานีเฮานี่ละ ธวัชชัยพันธุ์ปลา ถนนหนองหาน โอ้ ถนนอันอุดรหนองคาย ออกจากสี่แยกหมอไพโรจน์อุดรไปเส้นหนองคายพี่น้องสิเห็นโลดดอก ป้ายเขาเจ้าเมืองเกิงอยู่ดอก ธวัชชัยพันธุ์ปลา เขาเจ้าเลี้ยงเบิดสู่ปลา มีเบิดสู่ปลา ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน อีสบ นวลจันทร์ ให้ว่าปลาน้ำจืดนี่มีหมด บ่มีตั้งแต่ปลาหมึกกับปลาฉลามเท่านั้น มีเบิดสู่ปลา ปลาน้ำจืดพี่น้องอยากได้ปลาซุ่มใดรุ่นใด มีขนาดไซส์น้อย ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์จัมโบ้ก็มี มีสู่ไซส์วันเถาะ นี่หมอลำบอยเอาปลานิล ปลาตะเพียน ปลาในแดงก็มี นี่มาปล่อยนี่ โอ้ คือพ้อมันสิใหญ่เด้เนาะ คือสิซาบลาบอยู่เนาะ มันน้อยมันก็กินซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่แหละบ่มีเวียกก็มาเกียเงียอยู่นี่แหล้ว อยู่ไฮ่นานี่แหล้ว หลายเติบอยู่ดิพี่ เลี้ยงปลาในนาข้าวพี่น้อง อันเลี้ยงลองเบิ่งเด้อ อยู่ไฮ่นา ไฮ่นาผู้ใดน้ำบ่ท่วม พี่น้องลองเลี้ยงลองเบิ่ง มันใหญ่ไว ใหญ่ไวอีหลีดิ ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนกว่าๆ 2 เดือนนี่ก็ใหญ่แล้ว สิมาปิ้งได้แล้ว มันใหญ่ไวกว่าอยู่ในสาวันเถาะ ก็เลยอยากปล่อยอยู่ในไฮ่นาลองเบิ่ง เพราะว่ามันใหญ่ไวกว่าอยู่สา อยู่สามันแหย่กันโพด มันก็เลยนั่นใหญ่ มันแย่งอาหารกันกิน อยู่ในไฮ่นานี่มันบ่อึดแนวกินดิพี่น้อง หญ้าขึ้นมานี่ ปลาตะเพียนนี่มันมักหญ้าคือหยังนี่ คันว่าแต่หญ้าเกิดมาน้อยๆ แน่ๆ นี่มันกินหมดแปนไม่ลาย มิฉะนั้นผู้ใดขี้คร้านหลกหญ้าเข้าซื้อปลาตะเพียนมาปล่อย หญ้าต้นน้อยๆ มันสิขึ้นมานี่ มันสิกินหมดจนแปน นี่ แต่กี้หญ้าเต็มเลยดินี่พี่น้อง นี่หญ้าอันน้อยๆ นี่ อันซุมมันสิเกิดใหม่นี่ เฮาเหลียวลงไปนี่มันสิเขียว เขียวลืมๆ โลดนี่ นี่บัดนี้แปนไม่ลายแล้ว สิแม่นปลาตะเพียนกัดกิน ทั้งใบทั้งฮาก กินเบิดคอนลอน ก็บ่กว้างปานใดพี่น้อง ไฮ่นี่ก็ประมาณอันงานหนึ่งนี่ล่ะ ปล่อยลงนะใส่นี่ ไฮ่นี่งานหนึ่งนี่ ปล่อยลงไปหั่น ถ้าเบิ่งบัดมันใหญ่พี่น้อง ตอนนี้มันยังน้อยอยู่ 4 โมงแลง 5 โมงแลงพี่น้อง มันกินดี ปลามันก็สิมากินเหยื่อมาซ้ออยู่หม่องนี้ล่ะ